หยังนะเพิ่นบ่แต่งนะเจ้า
แบบ หายไปนะ
ก็อยากอันนั้นอยู่อยากร้ายอยู่ หากเก็บไว้ในใจแต่บ่กล้าบอกไผ บ่แม่ว่า แม่บอกว่าให้อดเอาคันร้ายก็ได้
โดยเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าให้ขึ้นมาขึ้นก็บ่มาได้จักสิว่าแนวใดเนาะก็คิดคิดฮอดแบบเสียใจอยู่ได้เนาะล่ะ
โดยสบายดีสบายดีกะกะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเลยเนาะโดยบ่ว่าจะเป็น FC จากฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะโดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้ววันนี้ก็มาพบมาพออยู่กับช่อง YouTube น้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะวันนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาทางบ้านนากระเสาะเนาะพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาสาวผู้หนึงเนาะแต่น้องพลอยก็ ยังบ่ทันฮู้เนาะชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นว่าชื่อจังใดแนวใดเนาะเพราะว่าน้องพลอยก็นี่ก็เป็นครั้งแรกของน้องพลอยเนาะที่มาเนาะพี่น้องเนาะโดยก็เป็นครั้งแรกที่มาบ้านนากระเซาะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ว่ามาหาเพิ่นนํเนาะก็เลยยังบ่ทันฮู้หยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นนี่แม่นเปิดใจหรือว่าจังใดแนวใดเนาะเฮาก็สิเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันหรือว่าเพิ่นเป็นสาวแม่ฮ้างแม่หม้ายบ่หรือว่าจังใดเนาะก็ยังบ่ทันฮู้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะ โดยก่อนสิไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็เข้าไปทักทายสบายดีแล้วเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โดยสบายดีสบายดีล่ะสบายดีล่ะน้อยโดยสบายดี <laughs> ว้าลูกสาวอันนี้นะ
โดย
ว้าน้องเป็นอะไรเนาะเขามามาฮอดจอดถึงไงเนาะน้องพลอยเนาะ
โดย นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาก็สิขอสอบถามชื่อก่อนเนาะ
ก็เป็นครั้งแรกที่มา โดยกะ
ชื่อแนวใดเนาะ
ชื่อจริงชื่อฝน
ชื่อฝน
อายุ 18 ปี
อายุสิบแปดปี
ซื้อผลอายุสิบแปดปีเนาะ
โดย
อ๋อก็อยู่บ้านอยู่บ้านนากระเซาะเนาะนี่เนาะ
โดย
น้องพลอยู่บ้านนากระเซาะขึ้นกับอายุสิบแปดปีกะ
และน้องนอนนี่ชื่อแนวใดคะ
น้องผึ้ง
น้องพึ่ง
โดย
เพิ่งอ๋อ
น้องพึ่ง
เจ้ามีลูกจักคนน่ะล่ะ
คนหนึ่ง
มีลูกคนหนึ่งเนาะ
โดย
ก็ถามว่าก็สิถามขึ้นกันเลยเนาะ
เราขอสอบถามเนาะ
อันอันพ่อของน้องไปใช้ล่ะ
ปะแล้ว ปะกันได้ปีปลายแล้ว
อ๋อโดยก็
อ๋อ มันก็ได้แยกทางกันได้ปีปลายเนาะน้องคนนี้ได้จักปีแล้วนี่
โดย
ปีปลาย
ปีปลาย
อ้าแสดงว่าแต่น้องคนนี้เริ่มเริ่มเกิดมาบ่น้องคนนี้ได้จักเดือนที่ว่าเลิกเลิกกันนะ
ปีปลาย
เลิกกันตอนได้ปีหนึ่งแล้ว
อืมโดยโดย
น้องเพิ่นกะเลี้ยงลูกผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้นะ
โดย
อยู่
เลี้ยงลูกผู้เดียว
โดยอยู่
คือเพิ่นก็หาก็อายุ18ปีเนาะ
โดย ก็อยู่กับพ่อกับแม่บ่ล่ะ
แม่น อยู่กับพ่อกับแม่
อืม
คืออยากสิขอสอบถามเนาะก็สาเหตุที่เลิกรานี่แม่นเป็นไปมาแนวใด
ที่สะเลิกมานี่ ไปว่าผัวน่ะ ผัวก็ไปหาเงินว่าสิหาเงินมาแต่ง
โดย
แต่ทางบ้านก็เอาอันนั้นว่ามาขอความกันว่าสิแต่งมื้อใด มื้อใดว่า
โดย
มื้อนั้นมื้อนี้เขาสิเอามา มาขอมาแต่งมานั่นเลย เอางัวมามอบ ฟังไปฟังมาแล้วเงียบแล้วก็ให้พวกเขาไปบอกมาว่าเป็นจั่งใดว่าจั่งใดหั้นนะ
โดย
แล้วปะก็ได้ปะกันเลย
อ๋อแบบว่าไงก็
ตอนป้าน่ะคอกันนะบ่คือยังไม่ได้คอบ่
ขอแล้ว
คอแล้วว่าสิมาหานัดมือแตงบ่นี่นะ
แม่น นัดมื้อแต่งว่าสิแต่ง
โดยนัดมือแตงแต่ก็บ่มามอบมาหยังก็เลย
บ่งัวก็บ่ได้ว่าให้เอางัวมามอบก็บ่มามอบเลย
โดยกัน
แบบอยู่ดีๆก็เงียบหายไปเลยนะ
แม่น
แล้วเจ้าก็บ่ได้ใหม่บ่ได้หยังบ่แบบว่าบ่ได้เด้งกินเด้งหยังบ่
อ๋อโดย แล้วก็ป้าปล่อยละเลยแล้วก็เลิกลากันมาเลย
แม่น
คือทางอันว่าเพิ่นก็เป็นคนบ้านเดียวกันบ่คือบ้านอื่น
บ้านดงน้อย
เป็นคนบ้านหลังน้อยเนาะเพิ่
อ๋อบ้านดงน้อย
แม่น
นไปหาเงินน่ะไปหาเงินอยู่ไทยบ่คือหาอยู่ลาว
อยู่ไทย
เพิ่นไปไทยเนาะ
อ๋อ เพิ่นก็รุ่นราวคราวเดียวกันนี่บ่
บ่ อายุประมาณสามสิบ
อ๋อเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่กว่าน้องเนาะ
อ๋อโดย
โดย
ก็เป็นผู้ใหญ่กว่าน้องสิบปลายปีได้แหละ
แม่นเพิ่นเป็นรุ่นใหญ่เนาะอายุสามสิบปี
อืม สาเหตุขึ้นที่บ่มาบ่หยังนะขึ้นแบบใดน้องขึ้นติดสาวหรือว่าแบบใดขึ้น
อันนี้ก็สิบ่รู้นำเพิ่นบ่
อันนี้ก็ ก็เรื่องติดนั่นเรื่องคุยน่ะเขาคุยอยู่ ว่าน้องก็บ่รู้ว่าเขาสิไปว่าไปเฮ็ดงานได้สองเดือนสามเดือนฝากเงินมาให้ห้าร้อยนั่นแหละ
โดย
เดือนแรกนะพาว่าให้ห้าร้อย
แม่น
ขึ้นไปได้จักเดือนเลยจังจังได้เลิกกันนะ
ก็หลายปีเติบหลายเดือนเติบว่ะ บ่ได้โทรมาเลย
ก็บ่โทรมาแล้วก็เลยทั้งพ่อแม่
บ่ติดต่อ
ก็เลยทั้งพ่อแม่เจ้านี่มาให้มาโทรมาแจ้งบัดนี้
โดย
แล้วก็เลยก็ขึ้นบ่มาให้มามอบงัวก็บ่มามอบมาอย่างเลย
บ่มาเลยมาเว้าความกันแล้วก็ปะกันสิมาอย่าร้างที่เสียเงินให้ลูก เสียเงินค่าเลี้ยงลูก
อ๋อเสียเงินให้ค่าเลี้ยงลูกจักล้านเนาะเพิ่นเสียให้นะ
อ๋อโดย
ก็ประมาณ สามล้านนี่แหละน้องก็บ่รู้ปานใดสาเหตุ
ให้ค่ะ ให้ค่ะให้แต่ค่าเลี้ยงลูกค่าดองเนี่ยคือบ่ได้เนาะ
โดย
มีแต่เงินค่าเลี้ยงลูกประมาณสามด้านแล้วก็งัวให้เฒ่าแก่ดุ้งอย่างกินก็ก็บ่ได้เลยบ่ได้มามอบก็มีแต่
บ่ บ่ได้เลย
ก็มีแต่ทางเจ้าเนี่ยเฮ็ดฮีดเองบัดนี้
โดย
โอ้ยเพิ่นก็ที่แรกอะเจ้าว่าเพิ่นไปหาเงินมาแต่งให้เพิ่นบ่ได้ชวนเจ้าไปบ่คือว่าเจ้ายังคาลูกยากลูกแบบนี้บ่
ค่าลูกยังลูกยังน้อยนะ
อ๋อ
ไปตอนออกมามาใหม่ๆ ออกจากไผผูกแขนมาแล้วได้เฮ็ดพาแล้วเพิ่นก็ไป
อ๋อ
อ๋อโดย
ไปแล้วก็เจ้าก็ค่าลูกเขาเลยบ่ได้ไปน้กันเนาะ
โดย
ทำไปน้กันก็คือสีจะสิเป็นอะไรได้กังเธอก็บ่ได้อยู่น้กันเนาะแต่ว่าตอนเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาหาลูกหาหยังเลยบ่
บ่บ่เคยติดต่อมา
อืมแต่น้องก็
ก็แบบเพิ่นก็แบบเงียบหายไปเลยบ่เดี๋ยวนี้ค่ะ
เงียบหายไปเลยบ่
แบบเพิ่นก็แบบบ่ได้คิดแบบว่าสิติดต่อหาลูกหาหยังเลย
บ่
แต่น้องก็บ่คิดเสียเสียใจเสียหยังว่าบ่บ่ได้ให้บ่ได้หยังบ่ตอนแรกตอนขึ้นบ้านเพิ่นบ่มามอบงัวมามอบหยังนะเพิ่นบ่แต่งนะเจ้า
แบบ หายไปเลย
ก็ อยากอันนั้นอยู่อยากร้ายอยู่หักเก็บไว้ในใจแต่บ่กล้าบอกไผเพราะแม่ว่าแม่บอกว่าให้อดเอาคันร้ายก็ได้
เลยเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าให้ขึ้นมาขึ้นก็บ่มาได้จักสิว่าแนวใดเนาะก็คิดคิดฮอดแบบเสียใจอยู่ได้เนาะเนาะถามมาคิดฮอดบ่เนี่ยก็คิดฮอดอยู่บ่
คิดฮอดอยู่
เพราะว่าบัดมือมาเว้าความกันมาเว้าหยังกันนี่คือบ่ได้อันน้องขึ้นก็บ่ได้มามีแต่พ่อแม่ขึ้นบ่มาน่ะ
โดยมีแต่พ่อแม่เพิ่นมาเพิ่นอยู่กรุงเทพเด้บ่ได้มา
อ๋อ เดี๋ยวนี้ก็บ่รู้ข่าวคราวของเพิ่นเลยบ่
บ่รู้เลย
เอากันได้จักปีจังจังมีลูก
หลายได้สองปีแล้วล่ะได้ลูกมาบ่รู้ว่าน้องก็บ่รู้ว่าน้องสิถือพาแล้วรู้สึกว่าท้องใหญ่จั่งรู้ว่าถือพา
โดยก็เลยถือผ้าน้องก็เลยอยู่กันเลยเนาะ
โดย
แต่ตอนนี้ครอบครัวน้องอยู่กันจักคนเนาะ
โดย
มีแต่พ่อกับแม่น้องลูก
ก็อยู่กันจำนี่เนาะ
โดย
ก็แต่แต่ปีก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้านี่แหละเนาะน้องเนาะ
โดย
นี่หน้าบ่นี่นะคือใช่
นา
เพื่อนน่ะอยู่ทางในบ้านแมันบ่
โดย
ก็บ่ได้เข้านอนเรือนบ่
เข้า
เจ้าบ่เข้าคือแม่
ข้อยกับน้องกับผู้นี้
อ๋อมีน้องอีก
อืม
โดย
นี่ก็มีน้องเนาะกันลูกก็บ่ได้เลี้ยงยากวะล่ะ
ก็บ่ได้ยาก
อืมเพิ่นก็เป็นตะแพงอยู่ได้เนาะ
แต่ว่าเป็นแนวใดหลังจากที่ว่าเลิกลากันไปมาแล้ว เดี๋ยวนี้ทำใจได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ทำใจได้แล้ว
ก็เบิดฮักกันแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกับเราก็บ่เป็นแนวให้จดจำเนาะ
โดย โดย
ก็ลืมมันไป แต่ก็ตอนนี้ก็ทางทีมงานเราก็อยากสิมาถามเนาะ
โดย
ว่าพร้อมที่สิเปิดใจบ่แบบ
พร้อมเปิดใจอยู่
แบบเรื่องแบบ
ถ้ามีคนมาคู่มาโอ้มาลมก็คุยเนาะน้องเนาะ
แม่นลองโอ้ลม
โดย
แต่คนในบ้านนี่หนุ่มๆในบ้านนี่ก็บ่ได้มาโอ้มาลมบ่มีบ่คือจังใดเนาะ
ก็บ่มี มีแต่หมู่ในบ้าน
โดยเป็นหมู่เป็นหยังกันแล้วก็บ่มีแบบเป็นผู้บ่าวผู้หยังแบบนี้เนาะ
โดย บ่มี
โดยก็น้องก็ว่าแต่เพิ่นก็เปิดใจอยู่เนาะถ้าสมมติว่ามีคนมาโอ้มาลมน้องก็โอ้ลมเนาะน้องเนาะ
โดย แม่น
โดย
แต่ส่วนลายก็ส่วนลายก็เป็นหนุ่มพังถอกพังไทยได้น้องก็สิล่มไล่อยู่บ่คนไทยแบบนี้นะ
ก็ลมได้ มีพวกทักมาอยู่พวกคนไทยก็คุยคุยอยู่แต่บ่ได้เปิดใจ
โดย
อ๋อโดย
ก็คุยก็คุยไปแบบดีเลยแบบเพิ่นทักทายมานะทางเพชรทางหยังแบบนี้บ่
โดย
โดย
คันคือว่าเพิ่นอยากมาโอ้มาลมนี่ก็รับอายุเพิ่นนี้ได้แต่ส่ำใดส่ำใดขึ้นไป แบบรับเรื่องอายุเพิ่นได้หั้นนะ
อายุ สี่สิบก็ได้ ประมาณซาวปลายก็ได้
สี่สิบลงมาเนาะ
ว่าง่ายๆก็สี่สิบลงมาเนาะ
รับ โดย
เพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งสี่สิบแปดเนาะคันว่าซั่นก็สิแก่เกิน
โดย
แต่ว่าตอน
น้องเพิ่นก็อยากได้เป็นผู้ใหญ่ให้แหน่เนาะ
แม่นเพราะว่าผู้ที่เพิ่นคบตอนนั้นก็เป็นเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ก็ก็เป็นผู้ใหญ่กลัวาเนาะก็ยังขึ้นก็ยังอันเลิกลากับน้องไปคือเก่าเนาะน้องเนาะ
แม่น
โดย
อยากก็บ่เป็นหยังเฮาก็เริ่มต้นใหม่
โดย
ก็เบิ่งลูกเฮาดีๆแหละก่อนไผสิมาโอ้มาร่มกะหับลูกหับหยังได้แหละเนาะน้องเนาะ
โดย
ถ้าผู้ใดหับลูกบ่ได้ก็คือสิแบบไปกันบ่ได้หั่นแหละ
แม่นมาสิว่าแต่ว่าฮักแต่เราเนาะ
แม่น
ก็ต้องฮักลูกเรานำแล้วคันคือเพิ่นว่าได้ลองโอ้ลมนำแล้วเพิ่นอยากมาหลิ้นมาหยังนำก็สามารถยินดีต้อนรับเพิ่นบ่
ยินดีต้อนรับ
คันว่าเพิ่นอยากมาหลิ้นมาหยังเนาะ
ก็มาดินได้เนาะอยู่หน้ากระเซาะเนาะเพิ่น
มาทักทายสบายดีเนาะ
ว่าเฮาก็โอ้ร่มกันไปกลัวจนกลัวสิเข้าใจกันน้องเทื่อถึกใจถึกคอกันกะมาเที่ยวมาหากันได้เนาะน้องเนาะ
โดย
แม่น
ยังมาเยี่ยมยามกะ แต่น้องขึ้นก็นั่งยังไม่ได้สร้างครอบครัวอย่างไรเนาะก็ยังไม่ได้แต่งงานก็ได้เลิกรากันไปก่อน แต่น้องก็ยังไม่ได้สร้างเฮือนสร้างหยังแม่นบ่น้อง
อ้าว
แต่ละมื้อนี่ก็ไปเฮ็ดหยังน้องแต่ละมื้อนี่
แต่ละมื้อบ่ได้ไปไสอยู่แต่นาออกมาเฝ้าสวน
เข้าสวนพอหยังก็อยู่กับลูกกับหยังไปที่แล้วเนาะ
โดย
อันลูกก็กินนมเจ้าเองบ่
โดย
ก็คิดว่าลูกเช่านมได้ลูกเจ้าตอนนี้
ยังบ่ได้เซาแม่บ่ให้เอาออก
โดยคำว่าสกินนมซื้อกับผมจะมีอันไปหาทำงานทำอย่างแบบได้ไล่น้องอะไปหาได้ไรนี่นะแต่ละมือนี่
น้องบ่ได้ไปทำงานไสอยู่แต่นาออกแต่นา
โดยไม่ได้จากซื้อหันจากซื้อนี่ไปหันไปนี่ได้สะน้องเอาเงินมาแต่ไสซะ
พ่ แม่
ขอแต่ครอบครัวกับแม่บ่โดยแต่พ่อแม่เอาให้สมมติอยากซื้อเสื้อผ้าหน้าแพรให้ลูกให้หยังก็แบบนี้บ่ก็ยังอาศัยพ่อแม่อยู่เนาะ
โดย
ยังบ่ได้ไปหาหยังเฮ็ดหน้าแต่ละปีก็ได้เข้าหลายอยู่บ่เนาะ
ได้หลายอยู่ร้อยปลาย
อืมพอได้กินได้หยังไงแน่เนาะเดี๋ยว
ลางเทื่อแบบเราหมุนเงินบ่ทันก็พอได้แก้เนาะ
โดย
โดยบัดยามนี่ก็ปลูกหมักเตะหมักทั่วบ่
โดย ปลูกถั่วแตง
โดยน้องเพิ่นก็เปิดใจอยู่เด้อหนุ่มๆเอ้ยถ้าผู้ใดอยากมาโอ้มาดมกับน้องเพิ่นก็ได้น้องมีลูกคนเดียวนี่ล่ะวะ
โดย มีลูกคนเดียว
เพิ่นก็มีลูกคนเดียวเพิ่นก็เป็นสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะ
โดย
สาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งลูกเพิ่นก็เป็นตาแพง
อายุสิบแปดปีเนาะ
โดย
เป็นสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งอายุสิบแปดปี คือตอนนี้เพิ่นก็พร้อมที่สิเปิดใจเนาะ
สาวคน โดย ถ้าผู้ใดอยากมาโอ้มาลมก็เพื่อนก็โอ้ลมได้อยู่บ้านนอกก็เซาะหรือว่าถือมาบ่ถือกับโทรมาหาทีมงานทางสาวาสนา YouTube ได้เนาะ
แม่นก็ทางทีมงานเราก็สิพามาเนาะ
กันเนาะ โดย กสาวาก็จะได้สาวาสนาจะได้ถามมันเพชรน้องเด่นเพชรเด่นลายบ่เด่นแบบไรเด่นอย่างแน่
เล่นอยู่ เล่นเฟซ
เด่นเพชรมีโทรศัพท์อยู่เนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็มีโทรศัพท์อยู่เพิ่นก็เด่นแต่เพชรลายน่ะน้องบ่ได้เด่นบ่
โดยคือ
โดย เล่น คันแอปบ่ได้เล่น เล่นแต่เฟซกับ LINE
ว่าเบอร์โทรเบอร์อย่างเพชรอย่างในเพิ่นสิแจกดังไม่หรือแจกอันหน้าไม่เนาะน้อง
โดย
แจกดังไม่หรือว่าแจกตอนที่ดังบ่
แจกหลังไมค์
โดยน้องเพิ่นก็แจกหลังไม่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่แจกหน้าไม่เนาะก็ย่านแบบว่าคนมาโอ้มาดมก็บ่จริงใจกับน้องเพิ่นหรือว่าคนที่มีครอบครัวมีเมียอยู่แล้วก็บ่ให้มาทักทายแบบนี้เนาะ
แม่น
โดย
น้องก็สมมติว่าคนมีครอบครัวน้องก็
ก็ทางทีมงานเราก็บ่แนะนำเนาะ
บ่ล้มเนาะน้อง
โดย
เพราะว่าไผสิอยากได้ที่คนมีครอบครัวอยู่แล้วแบบนี้เนาะ
โดย
ก็ต้องอยากได้คนโสดอายุได้ก็บ่สำคัญขอให้แต่ว่าโสดเนาะล่ะ ถ้าเป็นพ่อห้างแบบนี้ไว้ถ้าลูกมันเป็นพ่อห้างพ่อหมายมีลูกมีหยังแบบนี้เด้เจ้าก็รับได้อยู่บ่
รับได้
ก็รับได้อยู่เนาะเพราะว่าคะแนนว่าเพิ่นฮักจริงใจเนาะ
โดย
คะแนนว่าบ่เป็นมันคนมีเมียแบบนี้นะเนาะ
โดย
คนมีเมียก็บ่อยากให้แนะนำแหละเพราะว่าสาวาสก็บ่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า ลูกเมียเพิ่นจะได้จับได้กะหึงหวงแล้วกะบดีกับตัวน้องน้ำแม่นล่ะวะแล้วกะ
แม่น
โดย
สงสารลูกเมียเพิ่นน้ำแม่นเนาะ
โดย
ก็เลยต้องแจกหลังไม่ไป เพราะว่าจะพวกทีมงานเขาก็จะได้คัดกรองให้แน่ว่าคนใดสูตรคนใดมาบางดีกับน้องเพิ่นแน่จังซั่นจังซี่เนาะ
แม่น
โดย
คนสมือนี่ก็มาหลายรูปแบบบางที่ก็รักลูกรักเมียมาโอ้มาล้มแบบนี้ได้น้อง
แม่น
มาทักทายเด่นแบบนี้นะ
โดยเพราะว่าสาวเปิดใจก็เจอหลายคนแล้วเนาะแบบนั้นเนาะที่ว่าลอยเมียมาเนาะ
ก็เจอมาหลายคนแล้วเนาะ โดย
เราก็บ่อยากให้เพิ่นเจอแนวนั้นเนาะ
ก็เลย คิดคิดได้ดีๆก็เนาะเพราะว่ายันเจอแบบนี้แหละเพราะว่าน้องก็บ่เคยไปกรุงเทพกรุงไทยบ่เคยไปทำงานใส่เด้อบ่น้อง
โดย
บ่เคย
แม่น
ในบ้านเฮานี่ก็บ่เคยเนาะ
บ่
ว่าเว้าแล้วก็น้องเพิ่นก็นี่บ่เคยได้นะแต่น้องอันเล่นเพชรเล่นได้น้องก็เป็นหนังสืออยู่บ่
เป็นอยู่
ก็ได้เฮียนอยู่
ได้เรียน
เจ้าเฮียนฮอดมอใดเนาะ
บ่ฮอดแต่ ป. ห้า
อ๋อพอหาก็ถือว่าบ้านเฮานี่ก็ถือว่าพอใช้ได้เนาะ
อ่านได้เขียนออกแล้วเนาะ
โดย โดย
ขึ้นพิมพ์ภาษาไทยภาษาหยังมาเจ้าก็อ่านได้เนาะ
ได้
โดยเพิ่นก็อ่านพี่อ่านหนังสือได้ถ้าว่ามาโอมาดมเพิ่นก็เพิ่นก็อ่านได้อยู่เพราะว่าน้องเพิ่นก็ได้เรียนอยู่ กินข้าวกินน้ำบ่ยังดาบมานี่
กินข้าวกับลาบซี้นมาแต่ดอง
งานดอกหลายได้เนาะดิชมือนี่เนาะ
โดย
ไปลองเบ้าแม่จะเบ้าไป
ไปกับแม่
อืมน้องเพิ่นก็สูตรอยู่สูตรร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เนาะน้องเนาะ
โดย
แล้วก็ทำใจได้แล้วเนาะแล้วก็ยาขาดแล้วแบบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ก็ยัง ทำใจได้แล้ว เลย
โดย
คือว่าอะไรคนเฮามันบ่แม่นเนื้อคู่กันหรือว่าทำบุญมาซำนั่นก็อยู่กันซำนั่นเนาะล่ะ
โดย
เลี้ยงลูกไปของเฮาไปคนเดียวดีและน้องเพิ่นก็อายุ 18 ปีก็ยังรับผิดชอบลูกเต้าเพิ่นได้อย่างดีได้เนาะ
แม่น
คือว่าเลี้ยงลูกเพิ่นก็ปิดตะแพงได้แหละกำลังดื้อได้ซำนี่เนาะ
โดย
ตั้งแบบกำลังไปเป็นเพิ่นก็บ่ได้ค่อยกินข้าวต้มขนมบ่ล่ะน้องลูกเจ้านี่
บ่ค่อยซื้อให้กิน
อ๋อบ่ซื้อให้กินได้เพิ่นก็แบบว่า กระดึงอย่าบ่คือว่าเพิ่นให้ให้กินบ่
บ่ บ่เคยให้
อ๋อเบิ่งน่ะเพิ่นก็คือสิเป็นคนเลี้ยงง่ายอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยนั่นเนาะเพิ่นมองหน้าน้องพลอยเนาะน่ะเพิ่น
โดย
ง่วงนอนนะไปจ้างนี่เคยนอนเว้นบ่นี่
นอนแล้ว
<laughs> นอนตื่นนะบ
โด่ย
นอนนอนตื่นบ่ลูก
คือเพิ่นนี่ก็ปีปลายเนาะ
ตั้ง โดยตั้งแต่เกิดมาบ่ได้ให้บ่ได้ร้อง
อืมดีเท่าที่ลูกก็เลี้ยงง่ายให้จ้าปีเนาะ
ตั้งแต่มาน้องพลอยก็ยังบ่ได้ยินเสียงเพิ่นเว้าเลยจักคำ
โดย
เออแสดงว่าอันน้องนี่มีบุญอย่างหนึ่งเนาะที่เลี้ยงลูกผู้เดียวก็ได้ลูกก็เลี้ยงง่ายเนาะ
โดย
เพราะว่าพ่อเพิ่นก็ก็แต่เกิดมากับพ่อเพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงเลย
บ่
อันขั้วหมอกรรมหมอหยังนะขึ้นได้ขั้วได้ออกไพ่บ่ขึ้นจังไปน่ะละ
โดย ได้ออกจากไผเพิ่นจึงได้ไป
อ๋อตอนเจ้าถือผ้าถือหยังนะขึ้นกายยังอยู่บ้านบ่ขึ้น
ยังอยู่บ้าน
อ๋ออยู่บ้านก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าให้กินอยู่บ่อันตอนตอนท่านได้เอาท่านได้แต่งงานกันตะกี้อะ
มีแต่พ่อแหละไถนา เพิ่นขับรถบ่เป็นเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นก็ขับรถไถบ่เป็นเนาะ
อ๋อโดย
โดย
ก็มีแต่พ่อเจ้า
เพิ่นอายุสามสิบแต่ว่ายังขับรถไถบ่เป็น
อืม
บ่เป็นเลย
อ๋อหรือว่าเพิ่นบ่เคยเฮ็ดนาบ่
เพิ่นว่าบ่เคยเฮ็ดนาบ่เคยเฮ็ดงาน มาบ้านอยู่บ้านเพิ่นบ่เคยเฮ็ดนาเพิ่นว่า
อ๋อตอนเขาคบกันตอนแรกเนาะน้องเพิ่นไปเจ้าก็ไปคบกันอยู่ไสอันนี้นะ
โดย ในเฟซใน LINE
อ๋อเจอกันในเพจไลน์ๆเนาะ
โดย
เพิ่นก็เลยยันทักทายมาก็เลยมาเด่นน้ำนองไปนี่บ่
ที่มาอยู่ตอนค่ำ มาหนึ่งคนเดียว มื้อใกล้สิขอกันแล้วเพิ่นก็มา
อ๋อเจ้าคบกันได้จักปีเจ้าจังโคกันกับเพิ่น
สองปี
อ๋อก็ถือว่าคบกันนานพอสมควรเนาะ
อืม ตุนนานเนาะ
เพิ่นก็ยังเลิกกันไปอยู่เนาะ
โดย
โดย แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะบัดนี้ก็ขอให้เจอคนที่ว่า
เจอคนหักจริงใจเนาะ
ฮักจริงฮักคนจริงใจนำเนาะ
โอ้ย
โดย
ก่อนแบบสิโอ้ลมตกลงปลงใจกับผู้ใดก็ให้ศึกษาดูใจว่าเพิ่นดูแลเราได้บ่เนาะ
โดยก็เบิ่ง
แบบเพิ่นแบบสิ
คักๆคะแนนเนาะ
บ่นอกใจเราบ่สิจริงจังกับเราบ่เนาะ
โดย
ก็อยากให้คัดกรองเบิ่งอีกคักๆคะแนนเนาะ
แม่นคนมีลูกมีเมียก็บ่แนะนำเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าเราก็เคยมีอันบทเรียนหรือว่าประสบการณ์มาได้เนาะน้องเนาะ
โดย
ก็บ่อยากให้เกิดเหตุการณ์เกิดคือเก่าเพราะว่าการที่เฮาที่โลนที่ว่าเขาทิ้งเขาปะนี่เฮาก็ทรมานทำใดเนาะเฮาก็
โดย
โดย
คิดอายโม่พร้อมแล้วก็เสียใจเฮาแหละเนาะ
แม่น
น้องก็ตอนนี้ก็เข้มแข็งไปหลายเติบก็คิดอยากมีคนโอ้คนดมอยู่น้องว่าก็
แม่น
เพิ่นก็อยู่กับลูกเลี้ยงลูกก็ได้ปีปลายแล้ว
ผู้ใดมักถ้าอยากก็สามารถทักมาเอาทางทีมงานเราได้เนาะ
สมมติว่ามีหนุ่มๆไทยอันอยากมาโอ้มาร่มน้อง สมมติว่าเข้าใจกันหรือว่าเพิ่นอยากกันใช่มาแต่งงานมาอย่างน้ำน้อง สมมติว่าเพิ่นอยากเอาไปอยู่ไทยอยู่อย่างน้องก็สามารถที่จะไปน้ำเพิ่นได้อยู่บ่ล่ะ
ไปได้
ก็ไปได้อยู่เนาะค่ะคะแนนว่าร่วมกันเข้าใจตกลงปรงใจกันคักแน่เนาะ
โดย โดย
มาสู่โคคักแน่แบบนี้เนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็ไป เพราะว่าเพิ่นก็สมมติว่าลูกเจ้าก็เอาไปนํก็ได้หรือว่าอยู่กับแม่เจ้าก็ได้แบบนี้เนาะ
โดย
แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ได้มีปัญหาอย่างไรเพราะว่าแม่เพิ่นก็ยังหนุ่มแล้วก็เพิ่นก็ยังมีน้องอยู่อีกคนนึงก็สามารถที่ไปได้น้องก็บ่ได้คัดของอย่างเลยเนาะ
แม่น
เพราะว่าถึงสิบ่เคยไปก็ถ้าเฮามีคนฮักหรือว่าคนจริงใจก็ซื่อสัตย์กับเฮาแบบนี้เนาะน้อง
โดย
น้องก็ไปนํได้อยู่น้องว่า
แม่นกล้าไปเนาะ
โดยก็ส่วนหลายก็สิมีแต่หนุ่มไทยแหละสิมาโอ้มาดมเนาะหนุ่มลาวก็มีอยู่แต่ก็แล้วแต่เฮาสิร่มเข้าใจกันนั่นแหละน้องเอ้ย
แม่น แม่นก็เลือกลงเบิ่งหั้นล่ะเนาะ
โดย แต่ละมือน้องขึ้นก็บ่ได้ไปทำงานทำการใส่เนาะเพราะว่าจะไปลองหรือว่าจะไปซื้อหันซื้อนี่บุญบุญชินหรือหยังก็มีแต่ขอเงินกับพ่อกับแม่แบบนี้บ่ล่ะ
โดย
เพราะว่าก็เอาลูกบ่ได้หาเนาะ
โดยก็เอาลูกก็บ่ได้หาเงินใส่พ่อแม่ก็ขึ้นก็หาไปน้ำบ้านนี่แหละเนาะล่ะเห็นหยังแต่ละมือพ่อแม่ก็
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ที่ส่วนมักแตงมักมูเพื่อจะได้ขายไปนี่แหละเนาะ
โดย
ลูกเพิ่นก็กำลังดื้อน่ะ
ไปเป็นเป็นน้องพลอยไล่จับเลย
โอ้ยเพิ่นก็ไปเพิ่นจะมาหาน้องพลอยพอน้องเพิ่นก็อายุ 18 ปีเพิ่นก็ยังเป็นผู้ชุบผู้งามอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นก็เป็นคนที่ผิวพรรณแบบเข้มๆนิดนึงแต่คือสีถึกใจหนุ่มๆหลายคนนี่ดอกเนาะ
แม่น
ว่าน้องก็เป็นคนหน้าตาก็ถือว่าดีคนน้อยนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น
ว่าได้น้องพลอยเฮากับโอ้ร่มกับน้องขึ้นกระโดดนานพอสมควรในรบกวนเวลาน้องกันเนาะก็สิได้เอามีน้ำจิตน้ำใจให้น้องขึ้นซื้อข้าวต้มขนมมาให้ลูกสาวหน่อยกันเนาะ
โดยแม่น แม่นนิดๆหน่อยๆเนาะ
สิได้ น้ำจิตน้ำใจจากทีมงานเท่านี้แหละ
แม่น
ให้น้องไปซื้อขนมกับลูกแบบเวลาเมื่อตอนแดงเนาะเองสิเมื่อนอนบ้านว่าบ่แดงนะ
โดย
เพิ่นก็สิเมื่อนอนบ้านเนาะเอาชาวบ้านเนาะให้เนาะโดย
โดยมา
เมื่อไว้ให้ลูกซื้อขนมซื้อนมขึ้นก็กินอยู่บ่นมรัตซอย
กิน
คะแนนว่ามีซื้อให้กินขึ้นก็กินเนาะ
โดย
ข้าวต้มขนมเพิ่นก็กินแต่ว่าหักก็บ่ค่อยได้ซื้อแบบบ่มีเงินซื้อแน่เนาะ
โดย
โดยไปได้น้องพลอย
โดยก็สิลาเพิ่นแหล้วเนาะ
โดยเจอคนหักไวๆเนาะน้องเนาะ
โดย
โดย
โดยสบายด
โดยสีบายดี โดยโอเคน้องเพชรพี่น้องเนาะคือทางน้องพลอยก็ได้โอลมกับเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะคือเพิ่นก็ชื่อสาวฝนเนาะเพชรพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะทางเพิ่นก็อันว่าเป็นสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งก็คือสาเหตุที่เลิกลาก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องได้เว้ามาเนาะก็คือเพิ่นว่าสิมาไหวมาขอ เพิ่นก็มาไหวมาขอแล้วแต่ว่าว่าสิมาแต่งแต่ก็เงียบหายไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยตัดสินใจที่ว่าสิเลิกลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยเลิกลากันไปเพิ่นก็เลิกลากันก็โดนนานพอสมควรเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ตั้งแต่ลูกเพิ่นยังน้อยๆเดี๋ยวนี้ลูกเพิ่นก็ปีปลายเลยเนาะลูกเพิ่นก็ตาแพงกำลังตาแพงกำลังดื้อกำลังไปเป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องพลอยก็ระหว่างที่ถ่ายคลิปก็ไล่จับลูกเพิ่นเนาะว่าหน้าเพิ่นก็ติดทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะติดทางก็น้องพลอยก็ยันลูกเพิ่นออกทางน้องพลอยก็ไปไล่เก็บลูกเพิ่นเนาะไล่จับเพราะว่าน้องเพิ่นก็สิแล่นมักแล่นออกทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยคือทางเพิ่นก็มื้อนี้ก็เป็นสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะเปิดใจ เพิ่นก็พร้อมที่สิเปิดใจเนาะเรื่องอายุก็คือรับได้ตั้งแต่ 40 ลงมาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็น่าสิมักรุ่นใหญ่เพราะว่าสามีเพิ่นคนที่เพิ่นคบคนก่อนก็คืออายุ 30เนาะเป็นรุ่นใหญ่คือกันแต่ว่าเพิ่นก็อายุ 18 ปีเนาะพี่น้องเนาะโดยคือทางผู้ใดอยากลองโอ้ลมเพิ่นก็ทักสามารถทักมาเอาทางทีมงานเฮาได้เนาะทางทีมงานเฮาก็สิได้เอามือให้เนื่องจากเพิ่นก็บ่อยากถือตัวถือต้มเนาะเพิ่นก็สิได้แจกทางหลังไม้เนาะผู้ใดอยากทักทายโอ้ลมเพิ่นก็มาเอานำทีมงานเฮาได้ทางทีมงานเฮาก็ยินดีที่สิเป็นทางสะพานทักให้เนาะหรือว่าผู้ใดใจใหญ่ใจถึงก็อยากมาหาเพิ่นก็มาได้เนาะทางทีมงานเฮาก็ยินดีที่สิพามาเนาะนี่ก็เป็นสาวโสดเปิดใจหน้าใหม่เนาะไปพี่น้องสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะนี่ก็เป็นทีมงานแรกเด้เนาะที่ว่าได้มาถ่ายทำเปิดใจเพิ่นเนาะไปพี่น้องเนาะโดยน้องพลอยก็บ่มีหยังหลายเนาะไปพี่น้องเนาะก็สิขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะไว้พ้อกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะน้องพลอยบอกผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทาง FC น้องพลอยหลายๆเนาะที่ว่าฮักแพงน้องพลอยตลอดมาและเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยน้องพลอยก็สิขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องนะเนาะสิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี。